กลับมาแล้ว หลังจากที่ห่างหายไปนานเนิ่นเนิ่นนานมากมาย ว่าหายอีกแล้ว คือกะว่าแบบจะลงคลิปตลอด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  แต่ว่าก็ไม่เคยทำได้เลยนะคะ แต่ว่าฉันก็จะพยายามกลับมา เพราะว่าก็เหงาเหมือนกันไม่ไม่มีเพื่อนหวีดเลย ช่วงนี้แบบอกหัก <laughs> ก็แบบขอแบบ social detox detox กี่โมงอ่ะ ATLAS นะคะ ATLAS but not least ATLAS เนี่ยก็ออกเพลงใหม่มาตั้งแต่เพลงอู้นะแล้วตอนนี้ก็ออกมาอีกเพลงหนึ่งแล้วนะคะ คือเพลงเป๊ะ อะไรใหม่ๆนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราอย่ารีรอรอช้าเราไป reaction กันเลยค่ะ Let's go เป๊ะนะ เป๊ะ
เรื่องเสื้อผ้าหน้าผมพี่นี่ยังเป๊ะ
เออ เอาวะ
ถ้ามาเศร้าลงเรื่องนี้คงไม่ต้องเอ๊ะ อู้
โอ
อะไรมันจะขนาดนี้ตั้งแต่เบ๊ะให้เพราะพี่ยังเป๊ะใช่เป๊ะใช่
้
Spotlights on me when I'm on the floor บางทีก็มีเลยรู้ว่าคนละโลกลึกๆเธอคงอยากที่จะเข้ามากอดแต่คงติดที่ว่าเข้ามาก่อน
นี่จะม้วนม้วน เอ้ยเข้ามา ก่อน
Two days of the week that I'm riding เห็นทรงเพียงแค่แต่ you vibing A T L A S นี่มันร้อนแรง If it's you I can say that I'm loving yeah คือบอกว่าหลงอ่ะตัวเอง
อุ๊ย แกเมื่อกี้ฉันได้ยินเพลง Mayday เฮ้ยแกอันนี้แบบหลายเส้นแม่งโคตร ATLAS เลยอะแบบโคตร ATLAS เลยอะก็แบบ ATLAS เลยอะชัดอะ
ถ้าจะเป็นแขนก็เราก็กันเอง ไม่ได้ไม่ได้นี่มันคือเพลง
เออเออคนละเพลง
ถ้าจะมากับฉันต้องมีอลเวง
เออ
เรื่องสภาพหน้าผมพี่นี่ยังเป๊ะถ้ามาสาวลงเรื่องนี้คงไม่ต้องเอ๊ะ
โคตรเก๊กเลยอะโคตร ATLAS อะ
อะไรมันจะขนาดนี้ต้องแต่เป๊ะให้เพราะพี่ยังเป๊ะใช่เป๊ะใช่ Cool guy
อื
that's me
ม
หล่อกว่านี้ nobody
โอ้
Funny guy ต้องฉันนี่จะคบคลึงกว่านี้ก็ไม่มี
หล่อลื่น หล่อลื่น
ถ้ามุกพี่นั้นจะฝืดเดี๋ยวสเต็ปนี้ลืมไปบอก
เออ
ดูก็รู้นะว่าเท่แค่ได้ที่ยังแค่เงา อาจจะทำตัวไม่ดีแต่นั่นมันฉันคนเก่าทำไมต้องเป็นน้องที่นี่จะมีแค่เรา
ฉันคนเก่า
โทษที่ไม่ได้อยากทำให้ใจเต้น I got the magic คงบอกว่า rare item เรื่องความ
I got the magic พี่การเอาชื่อเพลงมารวมกันเหรอ Sorry น้องแนท
เป๊ะผมไม่เคยจะมาเล่นจะเข้ามาใกล้กันอีกนิดผมจะพาเต้น
โอ้ ยผู้ใหญ่
เคยบอกว่าหลงอ่ะตัวเองจะเป็นแขนก็เราก็กันเอง
ไม่ดีอะ
Mayday Mayday ก็บอกว่าคนละเพลงถ้าจะมากับฉันต้องมี on the way เป๊ะ
ก็บอกว่าคนละเพลง
เรื่องสภาพหน้าผมพี่นี่ยังเป๊ะ ถ้ามาสาวลงเรื่องนี้คงไม่ต้องเอะ
โคตรเท่อะ อู้
แรงมันจะขนาดนี้ต้องแต่เป๊ะให้เพราะพี่ยังเป๊ะใช่เป๊ะใช่
มึง มึงโหล่ เด้โคตรหล่ออะ
เพราะพี่ยังเป๊ะใช่
เป๊ะมาก กระดูกเบอร์เดียวกัน
เพราะพี่ยังเป๊ะใช่
เค เค อย่างเป๊ะอะ ก็จะ ATLAS เลยอะแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยต้อง ATLAS นะเว้ยแบบลายทรงลายเส้นอะไรเงี้ย แบบ Mayday Mayday ก็บอกว่าคนละเพลง beat ดีมากคือฉันชอบ beat แบบ beat แบบเนี้ยแบบมันแบบ หย่า หย่าอย่างเงี้ยเข้าใจปะ โคตรเป๊ะอะ คือ ตอนเพลงอู้อะมันก็แบบว่าเออเซ็กซี่ใช่ปะลูกแทดฉันก็โตแล้วเป็นหนุ่มแล้ว พอมาดูอย่างนี้มันหมันเขี้ยวมันแบบ ไม่รู้จะพูดอะไรอะ เพลงมันดีอะ พอได้ขำกรุบกริบ อ่ะ ก็เดี๋ยวอ่านเมนต์แบบ คือ เออเอาจริงนะตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงนี้รู้สึกว่า T-pop ช่วงนี้มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะมาก T-pop ให้อะไรกับเรา T-pop ให้คอนเทนต์กับเราทุกวัน ต้องมีแฮชแท็กใหม่นะแฮชแท็กวันนี้ T-pop ทำอะไร อะไรใหม่ๆมาก เออเอาเถอะทำอะไรก็ทำลูกหลงตัวเองก็หลงมาละ ทำอะไรก็ทำ เป็นคนดีก็